โดนชะโดครับ ไอ้รุดไอ้โดไอ้รุด โอ้ยเบรกออกนะดู ไอ้รุด รุดเว้ย
ขึ้นยังขึ้นยัง
ยังอะดิ
ล้างไว้ล้างไว้กูดึงให้ เปิดเบรกช่วยมั่งเว้ยเอก เปิดเบรกช่วยมั่งตัวใหญ่ว่ะไหน
เออ ไม่เห็นช็อตด้วย
ยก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 ไว้เฉย อย่าให้มันเข้านี่ดิ เปิดช่วยมั่งนะ เปิดช่วยมั่งเดี๋ยวกูแหวกหญ้าให้มึงดึงเลยนะเอาดึงดึง ดึง
โอ้ย โอ้ยมันลึก เหนื่อยเลยไม่ได้ถ่ายไว้ดิ
ฮะ
อากาศตรงนี้มันลอยมา
เหรอ
ลอยคู่มาเลยเออ
โอ้ยเข้าตาพอดีเว้ย
เหมือนปลาเข้าคู่อ่ะ โอ้ย ต้องขออภัยนะครับพอดีอ่าผมตีโดนกล้องนะครับแล้วกล้องมันดับผมก็เลย ลองเห็นชะโดมันยังไม่ทันได้กดกล้องครับชะโดมันลอยมาผมตีใส่มันกัดเลย
เชือกมึงก็ไม่มีเดี๋ยวครับ
อ๊อดจัมนะครับ โอ้ย น่าจะมี เจ็ดแปดโลตัวนี้ใหญ่จริงเดี๋ยว พักเหนื่อยก่อน ใหญ่มาก มันลอยคู่มาเลย
โอ้ยมันไม่เข้าปากด้วยเองเห็นเนาะ
เออดิมันโฉบนะ ไม่คิดว่ามันจะกัด โอ้ยหลุด เข้าตาเลย
เอาจนได้เอาจนได้ ไม่จับเชือกอะ
คิปเปอร์
gripper กูไม่ได้เอามาด้วย ดอมเมี่ยงเลยวะ
กระโดดทานเลย อายา นี่ครับ โอ้ย ใหญ่จริง อ๊อดจัมนะครับเข้าเต็มๆเลย เกี่ยวตานะโอ้โหมันดำอะไรงี้ สุดยอด กัดเป็นอ๊อดจัมนะครับ ก็พอดีผมตีทีแรกตีปลาช่อนอยู่แล้วอ่าตีโดนตีเหยื่อไปโดนกล้องนะครับแล้วกล้องมันดับ แล้วชะโดจังหวะ ชะโดมันลอยมาพอดีนะครับผมก็เลยตีใส่เลยยังไม่ทันได้กดกล้อง กัดนะครับ อ๊อดจัม ชะโดทาน ดำมับ น่าจะมีสัก หกเจ็ดโลฮะได้ครับตัวนี้
มีมองกล้องด้วย
ใหญ่จริงๆครับ ดำๆของดำ โอเคครับผมเหนื่อยแล้วไม่ไหว สุดยอดมากครับ
อะไร